เอ๊ะ จะเข้าไปจะใดดีฮะ จะต้องเยียะหยังก่อนฮะ ต้องเคาะอันนี้ก่อนก่อนี่ ต้องสวดอะหยังนี่
อันนี้ก็จ่มอะหยังคนเดียวอุ่มๆ อยู่นี่
ก็จะเข้าไปไหว้องค์พระพิฆเนศในพิฆเนศวรเทวาลัยนะกา บ่ฮู้จะเริ่มจะใดก่อนน่ะ
ก็จะไปยากอะหยังมาเพ่ เดี๋ยวปาเข้าไป เริ่มแรกเฮาก็มาถอดเกิบก่อน เอาไว้ตรงนี้ หรือสงสัยอะหยังก็อ่านป้ายนี้ได้ เปิ้นก็มีบอกหื้อ
อ่ะ ถอดละ บ่เอาไว้นี่ เอาไว้บนหัวได้ก่อ
แล้วแต่คิงเต๊อะ
<laughs> จุเล่น จุเล่น จุเล่น
บ่ได้เรื่อง พอถอดเกิบแล้วก็เดินเข้ามา ก็จะเจอขนมไหว้บูชาต่างๆ จะเป๋นของร้าน Deva Ladoo เปิ้นมีหื้อเลือกนักขนาดละลานต๋าไปหมด เฮาก็จะมาเลือกขนมแล้วก็ชุดบูชาได้ หรือสงสัยอะหยังก็สอบถามเจ้าหน้าที่ได้ เปิ้นกอยบริการอยู่
แล้วชุดไหว้อันไหนเป๋นของพระพิฆเนศนี่
ก็อันนี้นะกะอ้าย นอกจากชุดไหว้พระพิฆเนศแล้ว เปิ้นยังมีชุดไหว้ของพระแม่ลักษมี พระแม่ทุรคา แล้วก็ขององค์พระราหูตวย สอบถามราคาได้ที่เจ้าหน้าที่ได้เลย
โห นักแต๊ มีครบทุกองค์เลยกะนี่ เอาหมดเลยได้ก่อ
ได้ก่ะ ถ้ามีตังค์ก็เอาแหละ
อึ บ่มีอะ ขอยืมก่อนได้ก่อ ช่วงนี้ช็อตแน่
ปอ ปอ ย่าง ย่าง เรื่องตังค์บ่ต้องมาอู้ พอเฮาเลือกชุดถวายได้แล้ว ก็ไปชำระเงินที่เคาน์เตอร์ด้านหน้า แล้วก็นำชุดถวายเข้าเทวาลัยได้ แต่ก่อนเข้าจะต้องเคาะระฆังหนึ่งครั้งก่อนเข้า
เดี๋ยว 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 แล้วทำไมเฮาต้องเคาะ เข้าไปเลยบ่ได้กะ
ต้องเคาะก่อนก่า เพราะเจื้อว่าก๋านเคาะระฆังจะเป๋นก๋านแจ้งต่อพระองค์ว่าเฮากำลังจะเข้าไปสักการะท่านแล้วนะ จะอี้นะก่ะ
อ๋อ เป๋นว่าจะนี่ เคาะเป๋นสามฉาได้ก่อ
เออ เดี๋ยวข้าจะเคาะหัวคิงเฮ้อ
<laughs> จุเล่น เยียะใดต่อ เยียะใดต่อ
พอเคาะระฆังเสร็จแล้ว เฮาก็ถือชุดถวายเข้ามาไหว้พระองค์ได้เลย ตังในก็จะมีองค์พระพิฆเนศปางมหาเศรษฐี ปางตี้ร่ำรวยที่สุดในโลกอยู่ แล้วก็ยังมีพระแม่ลักษมี พระแม่ทุรคา องค์ลาบากจาราชา แล้วก็องค์พระราหู เฮาก็สามารถกราบไหว้บูชาได้หมดทุกพระองค์เลย แล้วเปิ้นก็จะมีป้ายบอกหื้อว่าต้องสวดบูชาจะใด ต้องใช้บทอะหยัง เฮาก็สวดต๋ามนี้ได้เลย แล้วก็ยังมีเทียนคอยบริการฟรีหื้อด้านใน แต่ห้ามจุดกำยาน
หั้น นี่หยังบ่หื้อจุด ถ้าจุดจะเป๋นจาใด
ใค่ปอดดำก็จุดแหละ เปิ้นเป๋นพื้นที่ปิด จะจุดได้ใด สาบควันเหม็นตึงๆ หมดนะกะ
แต๊เนาะ ควันก็จะเข้าฮูดังหมด บ่ดี บ่ดี บ่ดี
นั่นนะกะ พอเฮากราบไหว้ขอพรพระองค์เสร็จ เฮาก็จะมากระซิบหูพี่หนูมุสิกะแหมรอบนึ่ง
นี่หยังต้องกระซิบอะ อันนี้อยากฮู้
ก็หนูมุสิกะ เปิ้นเป๋นบริวารขององค์พระพิฆเนศ ก๋านกระซิบหูพี่หนูมุสิกะ ก็จะเป๋นก๋านกระซิบบอกพรตี้ขอไปหื้อสำเร็จรวดเร็ว เพราะเชื่อว่าพี่หนูจะเป๋นคนนำพรตี้เฮาขอส่งไปหาพระองค์อย่างรวดเร็วนะกะ
อ๋อ เป๋นว่าจะนี่กำแล้ว ถ้าบ่กระซิบ แต่เอ็กใส่หูเลยได้ก่อ จะได้ยินพรแบบชัดเจนเอี้ย
เดี๋ยวฮาจะเอ็กใส่หูคิงเนี่ย เอาก่อ ผ่อบ่ข่วยๆ ละ เฮ้ย ลมขึ้น
ใจ๋เย็นๆ กา จุเล่มได้ลอ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะโดนละ พอเฮากระซิบหูพี่หนูเสร็จ ก็เป๋นอันเสร็จเรียบร้อย ก่อนออกจากเทวาลัย เฮาก็เคาะระฆังแหมหนึ่งครั้ง เป๋นก๋านบอกพระองค์ว่าเฮากำลังจะกลับแล้วนะ
อ๋อ เต้าอี้อะเนาะ เรียบร้อยหมด ก็บ่ได้ยากหยังนะ
แม่นแล้ว นอกจากจะได้ไหว้องค์พระพิฆเนศแล้ว เฮาก็ยังสามารถมาช้อปปิ้งดูองค์บูชา และของไหว้ต่างๆ ได้ มีหื้อเลือกเยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะขนมนี่เด็ดขนาดเน่อ จะบอกหื้อ
แต๊กะ โห ขนมนักขนาดเลย มีหลากหลายสูตร หลากหลายแบบขนาด
แม่นแล้ว จะซื้อไปกิ๋นเอง หรือจะซื้อไปถวายองค์เทพตี้เฮาบูชาอยู่ก็ได้หมด แถมเปิ้นยังมีช่องทางออนไลน์หื้อตวย สามารถสั่งได้ทุกแพลตฟอร์มของร้าน Deva Ladoo ได้เลย จัดส่งทุกวันบ่มีวันหยุด แล้วหน้าร้านเปิ้นก็ยังมีบาร์กาแฟหื้อตวย มีเมนูหื้อเลือกนักขนาด ทั้งชา กาแฟ หรือชาไข่มุกก็มีหื้อเลือก
เลิศมากแม่ มาตี้เดียวได้ครบหมด แล้วเวลาเปิดปิดลอ จะเปิดเวลาไหน ปิดเวลาไหน
พิฆเนศวรเทวาลัยจะเปิด 9 โมงเจ๊า ปิด 3 ทุ่ม เปิดทุกวันบ่มีวันหยุด สามารถมาสักการะพระองค์ได้ตลอดเวลาเลย
สุดยอดขนาดเนาะ ตี้นี่นะ ได้มาไหว้องค์พระพิฆเนศ แถมยังได้กิ๋นน้ำลำๆ ขนมลำๆ ก่อนปิ๊กบ้านแหม เฮ้อ สบายใจ๋ขนาด วันนี้มีความสุขละ ไป ปิ๊กบ้าน ปิ๊กบ้าน
ไป ปิ๊กอะ